3 2 1 มา วันนี้เรามายำไข่เยี่ยวม้ากินกันครับ ก่อนจะยำเราจะบอกว่า มี ระดับครูบาอาจารย์นะบอกว่าไข่เยี่ยวม้ามันเป็นอันตราย แต่ ผมก็ search ดูใน YouTube แล้วจริงๆ ถ้าไข่เยี่ยวม้าทำถูกต้องตามวิธี คือตั้งแต่การที่หมักนะครับ ก็เหมือนไข่เค็ม มันจะไม่อันตรายนะครับ แต่ว่า ขอให้สังเกตที่ ไข่ขาวเนี่ยครับ ถ้ามีสารตะกั่วมันจะ ดำ ถ้าไข่แดงดำไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าไข่ขาวดำนั่นคือคุณทานสารตะกั่วเข้าไป แต่ถามว่าสารตะกั่วมันก็อยู่ทั่วไปในกุ้งในเกิ้งมีหมด พืชผักทุกชนิดมีหมดนะครับ อันนี้ภรรยาเตรียมไว้ให้เครื่องยำ เต็มรูปแบบ <laughs> แต่ว่า เราไม่ต้องอะไรมากครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับถ้วยเดียว ซื้อเข้ามา นะครับ อันนี้เราจะยำไข่เยี่ยวม้า ก็คือเครื่องมันอยู่ในนี้ซะแล้วไง จริงๆเราต้องยำไข่ก่อนใช่ไหม ครับ ยำไข่เราก็เอาไข่ลงมา ถ้าไข่กับ ยังมีแหนม มีแหนมมะนาวไม่ต้องครับเพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดเราเปรี้ยวอยู่ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวใส่ลงไปใหม่ นะครับ เครื่องเคียงเยอะมาก ปั๊บลงไปเลย โอ้เยอะ เอาพอประมาณก่อน เดี๋ยวมันจะคนไม่ได้นะครับ และน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ได้ทำเองนะครับถ้าใครมีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดขอสูตรด้วยครับอันนี้ซื้อเข้ามานะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลย แล้วเราก็คน ให้เข้ากันซะก่อน นะครับคนเลย ไม่มีช่างภาพนะครับ เอาแค่ปอกไข่ยังปอกไม่เป็นเลยครับ เปลือกแตกเละเทะ อันนี้ทำกินเองนะครับคนเดียว3 ลูกแต่ว่า เครื่องเคียงเยอะไปประมาณนี้เลย แต่ ผมยังเตรียมไว้อีกไม่รู้ว่าภรรยาเขา เมียนะไม่ใช่ภรรยาเมีย เตรียมเครื่องไว้เยอะผมก็ยังเตรียมไว้อีกเคียงหนึ่ง ใส่ลงไปเลยครับ นี่หมดเคียง เมาเมายั่วยั่วซั่วซั่วกินซั่วซั่ว กินซั่วกินมั่ว แต่ไม่ชั่วนะครับ ถ้าไปตามร้านก็สะอาดอร่อยนะครับ แต่ของเราสปกก็อร่อย <laughs> เดี๋ยว ชิมก่อน เมียก็เตรียมเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า วันนี้ไปธุระมา เดี๋ยวผมขอชิมก่อน หาไข่ไม่เจอเลยเครื่องเยอะมากครับ ก็จะเละๆหน่อยหนึ่ง ใครมีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกผมด้วยครับ เอามายำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยครับ เราไม่ต้องอะไรพิธีรีตองเยอะครับ นัวมากครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไปยำหอยเชอรี่ยำหมูกรอบจะยำอะไรก็ได้ครับยำได้ทุกอย่าง จะอยู่ที่ว่าสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะว่า ผม ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เป็นใจเย็นไม่พอครับ เครื่องเขาเยอะมากเครื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ ผมมือซื้อมา2 ลิตรนะครับ2 ลิตร 2 ลิตรอยู่ที่ วันนั้นเขาเอาไปประมาณ500 บาทนะครับ เพราะมันต้องเอาไปปั่น ไล่ขบวนการอยู่ ครับไข่แดงไข่เยี่ยวม้า แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศราชินี มีหมูยอครับลองชิม อร่อยกว่าซื้ออีกครับ ซื้อน้ำจิ้มครับ เจ้านี้ อร่อยจริง ลองทำกินกันดูครับ แต่ไข่เยี่ยวม้าไม่อันตรายนะครับ ถ้าหมักถูกต้องตามวิธี ห้าม เอาสาร ปนเปื้อนอย่างอื่นมาเร่งเพื่อให้เขาสุกเร็ว เป็นเร็ว ลองไปเสิร์ชดูครับใน YouTube มีครับ ครับ สวัสดีครับ